สวัสดีค่ะ ชื่อกาแล็กซี่นะคะ มาจากออสเตรเลียค่ะ โค้ชเป็นเอกนะคะ แนะนำมานะคะ วันนี้นะคะที่มาพบคุณหมอเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องฟันนะคะ
ไหนขอดูหน่อยนะ
ฟันเล็กนะคะ
อ่า
ข้างบนฟันจะมีฟันเล็กๆซี่เล็กๆ2ซี่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างจะห่างนิดนึงนะคะ
อ๋อ
ก็เลยมาปรึกษาทำวีเนียร์กับคุณหมอนะคะ
เป็นเซรามิกวีเนียร์
ก็ เซรามิกวีเนียร์ใช่ค่ะ
ถนอมฟัน
แล้วก็
อ่า
ตัดสินใจทำทั้งหมด10 บน
10 บน 10 ล่าง
10 ล่าง 10 รวมเป็น 20 ซี่นะคะแล้วก็อันนี้ฟันนี่ก็คือได้ผ่านการกรอมาแล้ว
20 ซี่
พร้อมรอใส่วีเนียร์อย่างเดียวเลย เมื่อวานก็เลยลอง ทดสอบดูนะคะไปทานสลัดเป็นสลัด frozen นะคะ
เย็นๆเลย
เย็นๆเลยแบบทีแรกคิดว่า
อยากรู้ว่าจะเสียวไหม
จะลองของไงว่าคุณหมอบอกว่าที่นี่เรากรอเนื้อฟันน้อย ไม่เสียวเลยค่ะ แบบปกติมาก ไม่มีอะไรก็คือใช้ชีวิตปกติกินน้ำแข็งกินเย็นได้ปกติประทับใจมากใช่
happy มาก enjoy eating ได้เหมือนเดิม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะ หลังจากที่ใส่วีเนียร์แล้วค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ